ประเภทผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2566 นายเสน่ห์ ตันตราสัย ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลหนองหงส์ นายเสน่ห์ ตันตราสัย เกิดเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2511 อาชีพเกษตรกร อาศัยอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองหงส์ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ได้รับการคัดเลือกและแต่งตั้งให้เป็นอาสาพัฒนาชุมชน เมื่อปี 2553 จนถึงปัจจุบัน ได้รับการคัดเลือกและแต่งตั้งให้เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลหนองหงส์ เมื่อปี พ.ศ. 2561 จนถึงปัจจุบัน เป็นผู้ผ่านการประเมินตามระบบมาตรฐานงานการพัฒนาชุมชน ประเภทผู้นำชุมชน เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 การดำรงตำแหน่งในชุมชน เป็นกรรมการหมู่บ้าน เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน เป็นคณะทำงานจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชช.2 ค ตัวชี้วัดที่ 1 มีการปฏิบัติและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงใน 3 ด้านอย่างเป็นรูปธรรม 1. น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีใน 3 ด้านจนเกิดผลเป็นรูปธรรม ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตและการทำงาน โดยร่วมดำเนินกิจกรรมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนของคนในชุมชน โดยสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แปรรูปอาหาร ไว้เพื่อการบริโภคภายในครัวเรือน 2. สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน โดยมีการบริหารจัดการขยะ การจัดสุขลักษณะบริเวณบ้าน และมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า 3. สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยมีการปฏิบัติศาสนกิจ การออกกำลังกาย และเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง 2. ริเริ่มหรือมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีใน 3 ด้าน แก่ครัวเรือนในชุมชน สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในชุมชน สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน โดยเข้าร่วมโครงการรณรงค์การลดปริมาณขยะ คัดแยก และนำขยะมูลฝอยกลับมาใช้ประโยชน์ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหงส์ ตำบลหนองหงส์ สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาวัดโป่งตามุก ตำบลหนองหงส์ ตัวชี้วัดที่ 2 มีผลการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครเป็นที่ประจักษ์ 1. มีผลงานเด่นด้านการพัฒนาชุมชน ตามภารกิจหลักของผู้นำอช. 10 ภารกิจ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการอาสาพัฒนาชุมชน ปี 2547 ดังนี้ 1. สำรวจข้อมูลจปฐ.กชช.2 ค เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ณ ที่ว่าการอำเภอพานทอง 2. จัดทำและขับเคลื่อนแผนชุมชน เข้าร่วมประชุมประชาคมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ณ วัดโป่งตามุก เพื่อนำเข้าเสนอปัญหาและแนวทางพัฒนาท้องถิ่นด้านต่างๆ ที่ได้จากการประชุมพิจารณาเข้าสู่แผนพัฒนาท้องถิ่นต่อไป 3. ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชนเพื่อเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ และจัดแสดงข้อมูลต่างๆของหมู่บ้าน 4. การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำรงชีวิต พร้อมทั้งขยายผลสู่คนในชุมชน 5. การป้องกันแก้ไขด้านปัญหายาเสพติด ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ 26 มิถุนายน 2561 ณ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี 6. ส่งเสริมอาชีพชุมชน เข้าร่วมโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชุมชน จัดขึ้นเพื่อฝึกอบรมฝึกอาชีพให้กับประชาชน 7. การส่งเสริมทุนชุมชน รวบรวม จัดเก็บข้อมูลทุนชุมชนเพื่อนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาชุมชน ฝึกอบรมความรู้ความเข้าใจในการใช้จ่ายทุนด้านต่างๆ อย่างรู้คุณค่าให้เกิดประโยชน์ ประหยัดและยั่งยืน 8. ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชน เดินรณรงค์การใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 9. การเรียนรู้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมโครงการอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก โดยร่วมกันเก็บขยะ ตัดหญ้า ตัดต้นไม้ ทำความสะอาดถนนและพื้นที่สาธารณะโดยรอบ เพื่อสร้างจิตสำนึกและเป็นตัวอย่างที่ดีในการปกป้องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม 10. การแก้ไขปัญหาความยากจน โดยการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับคนในชุมชน 2. เป็นวิทยากรหรือครูพาทำ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือมีทักษะในการประสานงานหน่วยงานต่างๆ 3. มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมในสถานการณ์ฉุกเฉินและภัยพิบัติด้านต่างๆ คือเป็นผู้ตรวจคัดกรองการติดเชื้อโควิด-19 ในชุมชน 4. ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการในงานพัฒนาชุมชนระดับต่างๆ ระดับตำบล ระดับอำเภอ หรือระดับจังหวัด คือ เป็นคณะกรรมการชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอพานทอง ตัวชี้วัดที่ 3 เป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี ยึดมั่นและประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ ทั้งนี้ได้มีการเข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เนื่องในวาระครบรอบ 54 ปีประจำปีงบประมาณ 2566 2. ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ค่านิยม เป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ คือ การเดินรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง 3. ได้รับการประกาศยกย่องด้านคุณธรรมจริยธรรม ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ ตัวชี้วัดที่ 4 มีศักยภาพและความสามารถที่สมควรถือเป็นตัวอย่างและต้นแบบ 1. ดำรงตนเป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. มีวิสัยทัศน์ ความรู้ความสามารถ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางาน ตามภารกิจของผู้นำอช.และมีบุคลิกภาพเหมาะสม สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี เสียสละเพื่อส่วนรวมได้เสมอ เต็มใจในการบริการและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในการทำงาน ตัวชี้วัดที่ 5 เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำอช.ที่ปฏิบัติภารกิจหลัก 10 ประการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการอาสาพัฒนาชุมชนปี 2517 ได้อย่างสัมฤทธิ์ผลและต่อเนื่อง นายเสน่ห์ ตันตราสัย ได้รับการคัดเลือกและแต่งตั้งให้เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลหนองหงษ์ เมื่อปี 2561 จนถึงปัจจุบัน